เพราะเหตุนั้น ในการที่บวชนั้นทำไมถึงเรียกว่าได้อานิสงส์มากก็ถือว่าเป็นทายาท การที่จะสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาได้นั้น คณะสงฆ์มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าถ้าหากว่าพระสงฆ์ขาดตอนแล้วเนี่ย การที่จะ สร้างความมั่นคงให้แก่พระพุทธศาสนาก็ทำไม่ได้หรือว่าทำได้ก็ยากเต็มทีแต่ว่า เมื่อมีพระสงฆ์สืบต่อกันมา แล้วก็สืบต่อมา พระสงฆ์เหล่านี้ก็จะได้มาเรียนธรรมวินัยแล้วก็ได้เป็นผู้รักษาพุทธศาสนา บรรพบุรุษของเรา ได้รักษาพระพุทธศาสนามาด้วยเหตุนี้นับเวลาเป็นพันๆปี รักษาพระพุทธศาสนามาให้เราก็มีพระสงฆ์เป็นผู้นำ เมื่อเป็นเช่นนั้นพระสงฆ์จึงมีบทบาท ที่จะรักษาพุทธศาสนา อย่างมั่นคงและถาวรต่อมาจนกระทั่งถึงพวกเราในปัจจุบัน ในการที่จะรักษาได้นั่นเขาเรียกว่าสังฆมณฑล สังฆมณฑลนั้นก็เรียกว่า มณฑลก็คือคณะอันใหญ่โต ของพระพุทธศาสนาก็เรียกว่า เป็นหมู่สงฆ์เรียกว่าคณะสงฆ์ การที่จะเป็นเช่นนั้นได้นี่จะต้องมีอุปัชฌาย์ ถ้าไม่มีอุปัชฌาย์แล้ว การที่จะไปบวชกับต้นไม้หรือการที่จะไปบวชกับใครอย่างนี้มันไม่เป็นพระ หรือว่าจะไปบวชไม่มีสีมามันก็ไม่เป็นพระ มันก็จะต้องถูกต้องตามธรรมตามวินัย แล้วถึงจะเป็นพระขึ้นมาได้ และเป็นพระถ้าหากว่าต่ำกว่า10 พรรษา ก็เป็นอุปัชฌาย์ไม่ได้ ต้องมีพระมีพรรษาเป็น10ถึงจะเป็นอุปัชฌาย์บวชให้แก่กุลบุตรกุลธิดาได้ เพราะฉะนั้นการรักษาพระพุทธศาสนาจึงเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ง่ายแต่บรรพบุรุษของเรานั้นได้รักษาพุทธศาสนาไว้ให้เรา พระสงฆ์จึงเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาพระพุทธศาสนา ชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่สามารถ ที่จะพัฒนาได้ เมื่อเราต้องการจะพัฒนาชีวิตของเราให้ก้าวไกลต่อไป ก็คือสร้างคุณงามความดีให้แก่ตัวของเราเองนั่นเอง การเมื่อเราได้บวชในพระพุทธศาสนาแล้วก็รักษา ศีลแล้วก็ทำสมาธิแล้วก็เจริญปัญญาได้แล้วนั้น ชีวิตของเรานี่แต่ก่อนมีค่าอยู่100เดี๋ยวนี้ต้องมีค่าเป็นแสน อย่างนี้มันเพิ่มขึ้นอีกมหาศาล ในการที่เราได้บวชเพราะฉะนั้นเมื่อบวชแล้วก็ต้อง พยายามดูแลตัวของตนเองว่า เวลานี้เราได้เป็นพระแล้ว เราจะต้องทำอย่างไรบ้าง ไม่เหมือนกันกับฆราวาสฆราวาสอยากจะเต้นรำอยากจะโห่ร้อง อยากจะทำอะไรคึกคะนองมันก็ทำไปได้แต่ว่าเป็นพระต้องสำรวม ก็เรียกว่า สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ของเราแล้วก็ รักษามารยาทของพระ เขาก็มีศีลเป็นเครื่องประดับ เพราะว่า สิ่ง เป็นเครื่องประดับนั้น ไม่มีอะไรที่จะงามเท่ากับศีล การที่บุคคล ได้มีน้ำอบน้ำหอม ฉลอมตัวว่าหอมดี แต่ก็สู้กลิ่นของศีลไม่ได้ ศีลคันโทอนุตตโรกลิ่นของศีลยังจะหอมกว่าน้ำหอมเหล่านั้น การตกแต่งกายให้สวยงามใส่เพชรนิลจินดา ทุกสิ่งทุกอย่างก็เรียกว่าสวยงาม แต่ก็ยังสู้การประดับประดาด้วยศีลไม่ได้ คนที่ประดับประดาด้วยศีลนั่น จะดีกว่าคนที่ ประพฤติชั่วหรือทำไม่ดีแล้วก็เอาเพชรพลอยมาประดับตัว พวกนั้นก็ถือว่าเป็นพวกที่ไม่ดีแล้ว ถึงแม้จะมีเพชรมีพลอยราคานับไม่ถ้วน ก็ไม่ดีเพราะทำความชั่ว มีความคดโกงอะไรต่างๆเป็นต้น มันก็ไม่ดีแต่ส่วนที่พระ ก็มีศีลเป็นเครื่องประดับศีลประดับนั้น เป็นสิ่งที่เรียกว่าหาค่าไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น การที่เรียกว่าหาค่าไม่ได้นั้นพระพุทธองค์ตรัสว่าเมื่อบุคคลที่ถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งแล้ว บุคคลนั้นอย่างน้อยก็ต้องไปถึงสวรรค์ ถ้าปฏิบัติยิ่งขึ้นไปก็ถึงพระนิพพาน การไปสวรรค์นั้นสวรรค์ก็คือสถานที่มีความสุข นอกจากชีวิตของเราที่อยู่ในปัจจุบันนี้แล้ว ถ้าหากว่าเรามี ศีลเป็นเครื่องประดับแล้วนี่ หรือเรียกว่าเรามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งแล้วนี่ พระองค์ได้ทรงตรัสว่าพุทธังสรณังคตาเส นะเตขมิชันติอปายภูมิงมนุสสังเทหังเทวกายังปุเรศสามีติ นี่เป็นหัวใจของมหาสมัยสูตรที่แสดงให้เห็นว่า เมื่อบุคคลผู้ใด มาถึงซึ่งพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งแล้ว บุคคลผู้นั้น เมื่อละกายนี้ก็จะได้รับกายเทพทันทีอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นคนเราที่เกิดมานี้เมื่อมีการตายก็ตายไปแต่ร่างกายเท่านั้นใจไม่ได้ ตายตามร่างกายนี้ไปด้วย ใจนี้เองจะต้องไปเกิดต่อไป ถ้าหากว่าเราทำความชั่วทำความไม่ดีเราก็ต้องไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรก เขาเรียกว่าอบายภูมิ อบายภูมินั้น เป็นที่อยู่ของพวกคดโกง เป็นที่อยู่ของพวกผิดศีล ทั้งคดทั้งโกงทั้งฆ่าทั้ง ฆ่าบุคคลผู้อื่นตลอดจนกระทั่งการดื่มกินสุราเมรัยตลอดจนกระทั่ง การที่กินยาเสพติด พวกนี้เขาเรียกว่า เป็นการทำความชั่ว ใจก็จะเมื่อเวลาตายแล้วใจไม่ตายใจก็จะต้องไปอบายภูมิดังที่ได้กล่าวแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ในเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่นี่เราไม่ได้สร้างความชั่วเหล่านั้นเราก็ได้รับ ความดีความดีก็จะตามเราไปไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียวหลายภพหลายชาติที่เราบวชมีศีลอยู่ในตัวของเรานี่สามารถที่จะติดตนตามตัวไปช่วยเราทุกภพทุกชาติเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายอย่าพากันประมาท เมื่อไม่มีความประมาทมีศีลธรรมอยู่ในตัวตลอดจนกระทั่งมีศีลเป็นเครื่องประดับแล้วก็สามารถพัฒนาชีวิตนี้ให้ก้าวไกลต่อไป สวัสดี
สาธุ